วันนี้นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์ บทบาทของทหารที่ผ่านมา
ค่ะ
นายกว่ายังไงครับ
ท่านนายกครับท่านนายกคิดว่าบทบาททหารในรอบปีที่มาเป็นยังไงครับมันลบข้อกล่าวหามีทหารไว้ทำไมได้หรือยังครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องทหารวันนี้ เนี่ยพวกเราได้ฉลอง ปีใหม่กันนะครับโดยที่ ไม่ต้องมีความกังวล ต่ออันตรายใดๆของประเทศนี่ก็ต้องถือว่า เรามีบรรดาทหารหารเนี่ยได้ปกป้องดินแดนของเราไว้แล้วก็ ยัง รักษาชายแดนตลอดแนวในช่วงข้ามปีนี่คือเหตุผลที่ พอพ้นปีใหม่ปุ๊บวันที่1วันที่2ผมก็ ต้องไปขอบคุณนะครับบรรดาพี่น้องทหารที่เฝ้าอยู่ตามแนวชายแดนได้พบแล้วก็ได้เห็น ได้นำคำขอบคุณของพี่น้องประชาชนชาวไทยไปมอบให้กับพวกเขาทุกคน
นายกก็ถูกถามว่า กัมพูชาบอกว่าไม่ยอมรับแนวเขต จากการใช้กำลัง นะประเด็นนี้นายกตอบยังไง
ท่านนายกครับเหมือนทางกัมพูชาเองเขาก็ออกมาว่าเขาไม่ยอมรับเรื่องของการปักปันเขตแดนที่มาจากการใช้กำลังทหาร
ไม่เป็นไรครับก็ทุกคนต่างคนต่างมีอธิปไตยของตัวเอง นะครับก็ ประเทศไทยเราก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามา คุกคามเข้ามา ก้าวล่วงอธิปไตยของเราก็เท่านั้นเอง
ท่านนายกคะกังวลไหมคะที่เขากัมพูชาเขาไปร้องนานาชาติเกี่ยวกับเรื่องของกำลังทหารเราที่เข้าไปยึดพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุก น้องก็ถาม คำตอบเดิมครับแต่ละประเทศเขาก็มี สิทธิ์ที่จะไปทำอะไรก็ได้ แต่ใช่ไหมประเทศไทยเราก็ปกป้องอธิปไตยของประเทศปกป้องศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของประเทศ แล้วก็ ไม่ทำอะไรให้เกิดการเสียเปรียบ หรือเสียประโยชน์ของประเทศเราก็ ใช้กรอบนี้ในการ บริหารเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ใช่เฉพาะประเทศเพื่อนบ้านทุกประเทศด้วย
เหมือน
ในโลกนี้
ส่วนกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์มีปฏิบัติการที่เวเนซุเอลา
ค่ะ
นักข่าวถามว่ายังจะมีเครดิตเรื่องสันติภาพอยู่หรือไม่
ค่ะ
เนี่ยไปถามนายกอนุทินนะ
ค่ะ
นายกว่ายังไง
ท่านนายกครับยังคิดว่าบทบาทของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยังจะมีเครดิตเรื่องสันติภาพได้อยู่ในภูมิภาคนี้ครับ
ในช่วงรัฐบาลรักษาการแบบนี้
ก็ที่ผ่านมา ผม มีหน้าที่รับผิดชอบ อธิปไตย แล้วก็เกียรติภูมิของประเทศไทยผมก็ว่าผมก็ได้ทำหน้าที่ ตรงนี้อย่างเต็มที่ครับ
ในช่วงรัฐบาลรักษาการแบบนี้การพูดคุยแบบทวิภาคี ระหว่างไทยกับกัมพูชามันจะเกิดขึ้นได้ง่ายหรือว่า
คือถ้าเราจำได้ก่อนหน้านี้ โดนัลด์ทรัมป์พยายามทำอะไรเห็นไหมพยายามที่จะกดดันประเทศไทยหยุดยิงนะช่วงที่ไทยเรากำลังได้เปรียบเรายังไม่ปฏิบัติการ
ค่ะ
ยึดได้แบบปัจจุบันน่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นโดนัลด์ทรัมป์ก็พยายามแล้วนายกอนุทินทำยังไง เราได้เห็นการเดินเกมการเดินหมากอย่างแม่นยำ
ค่ะ
นะคือยืนหยัดยืนยันเดินหน้าต่อ
อืม
อธิปไตยของไทยกัมพูชาต่างหากที่ต้องถูกว่ากล่าวกดดัน ไม่ใช่ไทยไทยเราดำเนินการปกป้องตนเอง แล้วอีกครั้งหนึ่งนายกก็บอกไทยก็อย่า มาก้าวก่าย
อืม
เราต้องทำให้เขาได้ยินเสียงของเรา ท่านผู้ชมคงจำได้
เออ ค่ะ
แล้วช่วงนั้นน่ะมันก็จะมีนักการเมืองบางพรรค จะรบไปถึงไหนไหนแผนการรบทำไมไม่โทรหาโดนัลด์ทรัมป์ นะ แต่ในที่สุดก็พิสูจน์แล้วว่าเรารบจน สามารถที่จะกุมพื้นที่ได้เกือบหมดตามแนวแผนที่1 ต่อ 50,000 บางจุดล้นไปด้วย
ค่ะ เออ
plus ไง plus ล้นไปนิดนึงเพื่อความปลอดภัย แล้วหลังจากนี้ก็จะต้องเจรจา นะและในการเจรจาเราก็จะกุมความได้เปรียบอยู่
อืมแต่ไม่ใช่เดือนมกราคมแน่นอน
ก็ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่
ค่ะ
นะที่นายกก็บอกเนี่ยต้องรอรัฐบาลชุดใหม่
อา
แล้วนั่นคือความภาคภูมิใจของคนไทย แล้วก็นายกก็บอกก็ลงไปปีใหม่ก็ต้องไปให้กำลังใจไปขอบคุณทหารแทนพี่น้องประชาชนคนไทยไปปราสาทตาควายไปปราสาทคณาเนี่ยครับบรรยากาศตอนที่
อืม ค่ะ
อยู่บริเวณปราสาทตาควาย
ค่ะ
นะ ที่ได้คืนมา
คือบ้านของเรา เราบรรพชนมีชีพแลกมา บัดนี้ไปลีลูกหลาน
แล้วแน่นอนฮะ สิ่งที่แสดงออกมันสะท้อนไปในผลโพลด้วย
ค่ะ
เลือกตั้งครั้งนี้มีโพลระบุว่าประชาชนเอาประเด็นเรื่องนี้
ความมั่นคง
มาเป็นน้ำหนักในการพิจารณาด้วยเพราะถือเป็นเรื่องสำคัญของประเทศชาติ
ค่ะ
นักการเมืองพูดง่ายๆนะหาเสียงเนี่ย
อืม
นโยบายเที่ยวนี้นโยบายเศรษฐกิจอันนี้ความเห็นผมนะ ไม่มีพรรคไหนโดดเด่นหวือหวา
ค่ะ
ไม่มีหวือหวาแบบแหลมเป็นแนวคิดแบบโอ้โห
อืม
ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยไม่มี เพราะฉะนั้นก็ต้องวัดกันที่ ความมั่นใจความเชื่อใจในเรื่องสำคัญสำคัญ
ค่ะ
อย่างเรื่องไทยกัมพูชาเรื่องความมั่นคงเนี่ยสำคัญไงแล้วมันความเชื่อมั่นมันอยู่ที่ตัวบุคคลที่เข้ามาทำงาน
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจึงมีผลต่อการตัดสินใจของคน ยกตัวอย่างเช่นคุณลุงคนนี้ คุณลุงคนนี้ ถูกคุณเกต ผู้สมัครสสภูมิใจไทยที่เชียงใหม่ถาม
ค่ะ
แกตอบว่ายังไง
พี่ครับ พี่คิดว่ารอบนี้น้ำเงินมาไหมครับ พี่ครับ
มาแน่นอน
มาแน่นอนอะไรที่ทำให้พี่คิดว่า
มาชัวร์เลย
อะไรที่ทำให้พี่คิดว่าน้ำเงินมาแน่นอนครับ
ก็คิดดูว่าแผ่นดินไทยเสียไปตั้ง40 กว่าปีไม่ได้ ยุคของ อนุทิน
พี่ครับ พี่คิดว่ารอบนี้น้ำเงินมาไหมครับ พี่ครับ
มาแน่นอน
มาแน่นอนอะไรที่ทำให้พี่คิดว่า
มาชัวร์เลย
อะไรที่ทำให้พี่คิดว่าน้ำเงินมาแน่นอนครับ
ก็คิดดูว่าแผ่นดินไทยเสียไปตั้ง40 กว่าปีไม่ได้ ยุคของ อนุทิน
พี่ครับ
นี่
อืม
พูดจบแล้วมียิ้มหัวเราะด้วย
ค่ะ มาแน่นอน
ได้
ทำให้พี่คิดว่าน้ำเงินมาแน่นอน
คืนมาหลังเสียไปกว่า40 ปีแล้วได้คืนมาในยุคอนุทิน
อืม
มันก็เลยมีผลไงที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยซึ่ง
ค่ะ
ไม่เคยมีกระแสมาก่อน กลายเป็นพรรคที่มีกระแสขึ้นมา เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่ไป คนที่คิดอย่างคุณลุงคนนี้ ผมเชื่อว่ามีจำนวนมากไม่เคยชอบมาก่อนภูมิใจไทย ไม่เคยอยู่ในสายตามาก่อนอนุทินแต่พิสูจน์ตัวเองในยามบ้านเมืองคับขัน แล้วหลังจากนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่ ก็เลยคิดแบบคุณลุงคนนี้ ไม่แปลกที่คนจะภูมิใจในราชอาณาจักรไทย เพราะความมั่นคงของชาติไม่ใช่สนามทดลองงาน